สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สาขาสนามบินสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ ในส่วนของรถนะคะ สาขาสนามบินสุราษฎร์ธานี ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ แต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้น้องเปรี้ยวจะมาอัปเดตสต็อกให้ดูกันเลยนะคะ บอกเลยว่าเดือนนี้นะมาพร้อมกับโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรือว่า อยากคุยเอกสารนะคะ ก็สามารถนะคะ ทักไลน์หาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903247586 ค่ะ 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ มีสาขาสุราษฎร์นะคะ2สาขา สาขาในเมืองสุราษฎร์ธานี และก็สาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนะคะ ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะคะ แล้วก็มีสาขากรุงเทพมหานครด้วย อยู่ที่มีนบุรีหนองจอกนะคะ ลูกค้าสะดวกที่ไหนก็เข้าที่นั่นได้เลยนะคะอ่ะมาดูที่คันแรกกันเลยลูกค้าขาจัดรถตู้ห้องเย็นมาให้ลูกค้าเลือกถึง2คันเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถตู้ห้องเย็นไว้วิ่งงานนะลูกค้านะมีทั้งความสูง1.8 เมตรค่ะ และ1.9 เมตรนะคะ คันแรกนะคะคันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของรถตู้ห้องเย็นนะคะ MPC Cool ติดลบ 25 องศานะคะ กับปี 2022 ลูกค้าค่ะ วิ่งใช้งานไปเพียงแสนต้นๆนะคะ กับราคาเพียง 569,000 บาทนะคะ กับเครื่องยนต์ 2.4 จดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะ เป็น Toyota Revo Single Cab นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าชอบป้ายทะเบียนนี้ capture ป้ายทะเบียนนี้ไว้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ความสูงประมาณ1.8 เมตรนะคะ ก็จัดมาให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะเป็น MPC Cool ติดลบ 25 องศาเช่นเดียวกันลูกค้าค่ะ กับราคานะคะ 579,000 บาท ลูกค้าได้รถปี 2022 นะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง 58,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับเครื่องยนต์ 2.4 ปี 22 579,000 บาทนะคะ เป็น MPC Cool ติดลบ 25 องศา เช่นเดียวกัน วิ่งของสดไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะ เป็น Toyota Revo Single Cab เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของรถตู้ทึบกันบ้าง สำหรับรถตู้ทึบนะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้จะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะคะ Spark EX 1.9 คันนี้ลูกค้าได้เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ กับปี 2023 วิ่งใช้งานไปเพียง 37,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นตู้ทึบนะคะ ความสูงของตู้อยู่ที่2เมตร10นะคะ ใครอยากได้ไปวิ่งขนส่งเชิงพาณิชย์นะคะ ส่งของนะคะ วิ่งส่งเคอรี่ วิ่งส่งเฟดนะคะ น้องเปรี้ยวแนะนำคันนี้เลยได้ตู้ใหม่แกะกล่องให้เลยนะคะ ความสูงของตู้อยู่ที่2เมตร10ด้านนอกเป็นอลูมิเนียมนะคะ ภายในเป็นไม้กระดานอัดอย่างดีเลยนะคะ แล้วคันนี้ลูกค้าได้เป็นอีซูซุสีเทาเรมโบด้วยโฉมหน้าพลิกโลกใหม่นะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และไมล์แท้ 100% นะคะ กับราคาเพียง 459,000 บาทนะคะ คันนี้นะลูกค้านะ ต่อมานะคะในส่วนของรถคอกเพลาลอยนะคะ ที่ร้านน้องเปรี้ยวก็มีมาให้ลูกค้าเลือกนะคะสำหรับคันนี้นะจะเป็น Toyota Revo Single Cab 2.8 Entry นะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง 67,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับปี 2021 ลูกค้าค่ะ 539,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ 539,000 บาทกับเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ ตัว Entry วิ่งใช้งานไปเพียง 67,000 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของตัวรั้วคันนี้นะ เป็นรั้วแซมเลดแป๊บน้ำเงินความสูงอยู่ที่ 10 ชั้นครึ่งนะคะ แล้วก็เสริมช่วงล่างมาให้ลูกค้าแล้วด้วย พร้อมวิ่งงาน พร้อมบรรทุกได้เลย 5 ตันนะคะ กับช่วงล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหนบสาแหลกตรงเตงสกี โช้คไฟคู่ เสริมช่วงล่างแน่นๆ มาให้ลูกค้าแล้ว แล้วก็ดามกระบะล่างให้ด้วยนะคะ กับราคาคันนี้ 539,000 บาทนะคะ Toyota Revo Single Cab นะลูกค้านะสำหรับคันนี้นะ ต่อมานะมาดูที่คันถัดมากันเลยลูกค้าขาบอกเลยว่ามีให้เลือกหลายคันมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะเป็น Toyota Revo Single Cab 2.8 Entry ปี 2021 นะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง 54,000 กิโลเมตร ลูกค้าขากับราคา 539,000 บาทค่ะ 539,000 บาทนะคะ ลูกค้าได้ล้อคู่หน้าเป็นล้อแม็กแต่งนะคะ ล้อคู่หลังเป็นล้อบรรทุกผ่าเพลาลอยเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวรั้วนะคะ เป็นรั้วแซมเลดแป๊บน้ำเงินความสูง 10 ชั้นครึ่งเช่นเดียวกันนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมวิ่งงานได้เลย ในส่วนของช่วงล่างนะคะแหนบสาเหล็กตรงเตงสกีโช้คไฟคู่ เสริมช่วงล่างแน่นๆ พร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะ บรรทุกหนักได้เลย 5 ตันลูกค้าค่ะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นสีเทาดำนะคะ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Revo Cab 2.8 Entry เช่นเดียวกันนะคะ กับสีเทาดำปี 2022 นะลูกค้านะ วิ่งใช้งานไปเพียง 49,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล กับค่าตัวเพียง 549,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 2.8 ปี 2022 ลูกค้านะ คันนี้ก็เป็นรถคอกเพลาลอยเช่นเดียวกันนะคะ ล้อคู่หน้าก็จะได้ล้อแม็กแต่งเป็นล้อแม็กเวลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อด้านหลังก็เป็นล้อบรรทุกผ่าเพลาลอยนะคะ ในส่วนของตัวรั้วนะ 10 ชั้นครึ่ง ช่วงล่างเสริมมาให้พร้อมวิ่งงาน พร้อมบรรทุกหนักได้ 5 ตันนะคะ แหนบสาเหล็กตรงเตงสกีโช้คไฟคู่ เสริมมาให้ลูกค้าเรียบร้อย พร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นคันนี้นะ ใครที่อยากได้ในส่วนของ กระบะแคป นะคะ เป็นรถรั้วกระบะแคปก็จัดมาให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะคะ กับคันนี้นะ Isuzu D-Max นะคะสเปคแคป 3.0 คันนี้ลูกค้าได้เครื่องยนต์ 3,000 กับปี 2023 นะคะ ค่าตัวของเขาก็จะอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง 58,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าได้กระบะแคปด้วยกับเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ คันนี้เป็นล้อคู่หลังนะ ล้อคู่หลังเป็นล้อบรรทุกค่ะ ล้อคู่หลังนะคะ เป็นล้อบรรทุก เพลาเดิมโรงงานนะคะ บรรทุกหนักได้ 2-3 ตัน ส่วนล้อคู่หน้าก็จะได้ล้อแม็กแต่งสีเงินสวยๆนะคะ กับปี 23 459,000 บาทเท่านั้น ช่วงล่างก็จะเสริมแหนบโช้คมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวรั้วนะคะ 10 ชั้นครึ่งนะคะ กับเครื่องยนต์ 3.0 ค่ะ คันนี้ เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้เลย หากลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถทักไลน์หาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 ค่ะ คุณอาร์มอยู่จังหวัดไหนคะคุณอาร์ม คุณอาร์มกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลย คุณอาร์มค่ะ กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องเปรี้ยวส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถทักไลน์หาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเป็นคันนี้นะ กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลย หรือว่าทักไลน์ก็ได้นะคะ 090-324-7586 ค่ะ หรือทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวติดต่อไปค่ะ เดี๋ยวติดต่อกลับไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ ใครที่อยากได้กระบะแคปนะคะ ก็มีมาให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตั้งแต่ปี 2018 นะคะ ถึงปี 2022 เลย ราคาเริ่มต้น 339,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับกระบะแคปนะลูกค้านะสำหรับคันแรกนะคะจะเป็นปี 2019 นะคะ Toyota Revo Cab 2.4 J Plus Z Edition ปี 2019 359,000 บาทค่ะ 359,000 บาทโฉมหน้า Rocco สวยๆนะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆโรงงานกับราคา 359,000 บาทเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สีทองเงินสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นคันถัดมาลูกค้าขาสำหรับคันถัดมานะคะมาเลยสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นปี 2018 นะคะ ค่าตัวของน้องอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ 339,000 บาทเท่านั้นกับรถปี 2018 นะคะ ได้เครื่องยนต์ 2.4 โฉมหน้า Rocco นะคะ คู่หน้านะคะได้ไฟตัดหมอกด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมล้อกระทะเดิมๆโรงงานนะคะ ดวงไฟไฮโดรเจนกับปี 2018 339,000 บาท กับเครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว J ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะ ต่อมานะคะสำหรับใครที่ชอบโฉมหน้าใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉมหน้าหมูป่าปี 2020 ค่ะ วิ่งใช้งานไปเพียง 40,000 กิโลนะคะ กับราคา 389,000 บาทนะคะ ได้เครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว Entry Z Edition ด้วยนะคะ กับราคาเพียง 389,000 บาทนะคะ ลูกค้าขาสวยๆแบบนี้นะ เลขไมล์ 40,000 กิโลเท่านั้นเอง เลขไมล์ 40,000 กิโลนะคะ 389,000 บาท ด้านในนะคะ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีได้ล้อมยางปีใหม่ด้วยนะคะ ได้ดอก ไล่ล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นตัว Z Edition ต่อมานะ D-Max แต่งซิ่งก็มีลูกค้าขาสำหรับใครที่อยากได้ D-Max แต่งซิ่งนะคะ กับคันนี้นะปี 2022 เครื่องยนต์ 1.9 นะคะคันนี้ปี 22 เครื่องยนต์ 1.9 ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ได้เกียร์ออโต้ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ โหลดหน้าโหลดหลังมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ใส่ล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยพร้อมวิ่งงานได้เลย ด้านหลังใส่เหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมด้วยกับปี 2022 นะคะ 449,000 บาทนะคะ ลูกค้า ต่อมานะเกียร์ธรรมดาก็มีนะคะสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 คันนี้นะ ได้กระจังด้านหน้าแบบโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าได้กระจังด้านหน้าแบบโครเมียมนะคะโฉมหน้าพลิกโลกมาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดด้วยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ แล้วโหลดหน้าโหลดหลังมาให้ลูกค้าแล้วด้วย เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2021 นะ คันนี้ 419,000 บาทค่ะ 419,000 บาท วิ่งใช้งานไปเพียง 2,500 กิโลเมตรนะลูกค้านะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นรถ food truck นะคะ รถขายของเคลื่อนที่กระบะแครี่คันนี้นะ กับปี 2023 ค่ะ 239,000 บาทนะคะ ภายในสวยๆนะคะ เป็นสีม่วง ระบบไฟต่างๆ บอกเลยว่าพร้อมนะคะ เคาน์เตอร์ขายของมีมาให้ครบเลยนะคะ กับปี 2023 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง 2,000 กิโลเมตรนะ คันนี้นะ สวยๆ กับเกียร์ธรรมดานะลูกค้านะ เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ กับเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 1.5 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรุ่นอื่นๆนะคะ ก็มีบอกเลยว่าซื้อรถกับเราไปนะคะ เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองด้วยลูกค้าขา นี่เลยนะคะ รถของเราเป็นรถเกรด A นะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และไมล์แท้100%นะคะ เป็นรถเกรด A รถซื้อไปแล้วมีปัญหานะคะ เข้ามาได้ที่ตลอดนะคะ มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นกระบะแคปรุ่นอื่นๆ ก็มีนะลูกค้านะสำหรับคันนี้ก็เป็นปี 19 นะคะ 369,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ลูกค้าขาโฉมหน้า Rocco นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ คันนี้ได้ล้อกระทะเดิมๆโรงงานนะคะ ยางปีใหม่เลยทั้ง 4 เส้น หรือว่าจะเป็นกระบะแคปยกสูงนะคะ ก็มีมาให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็จะเป็นปี 2022 ปี 2020 นะลูกค้านะขอไว้ด้วย เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้นะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง 94,000 กิโลเมตรนะคะ กับราคา 499,000 บาท เครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัวมิดนะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มาพร้อมดวงไฟโปรเจคเตอร์เลย แล้วก็ได้ในส่วนของล้อแม็กนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Isuzu D-Max Spec Cab 1.9 ตัว L นะคะ Highlander คันนี้ลูกค้าค่ะ มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ คันนี้ได้โฉมหน้าพลิกโลกด้วยนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ เปิดแคปได้ 90 องศากันเลยทีเดียวนะคะ สวยๆ แบบนี้กับราคา 399,000 บาทค่ะ นะคะ 399,000 บาทนะคะ เปิดแคปได้ 90 องศาเลขไมล์51,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถเก๋งนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดู 1 คันก่อนนะคะ คันนี้ก็เป็นปีใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เป็นปี 2021 เลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตั้งแต่ปี 2016 ถึงปี 2022 เลย อันติดนะคะ ราคาเริ่มต้น 369,000 บาทเท่านั้น มีทั้งเครื่องยนต์ 1.6G 1.8 GR Sport 1.8 Hybrid นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะ บอกเลยว่ามีแต่รถสวยๆ ให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ แล้วมีรถรุ่นอื่นๆด้วยนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย ติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903247586 ค่ะ 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีแหล่งที่มารายได้ที่สามารถตรวจสอบได้จริง อ้างอิงได้จริง อันนี้ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ มาพร้อมรถสวยๆ เรามีบริการซื้อขายกันทั่วประเทศไทยนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ แล้วออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ส่งรถให้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย สาขากรุงเทพก็มีนะจ๊ะมีนบุรีหนองจอกนะคะ แล้วก็มีสาขาสุราษฎร์ถึง 2 สาขานะคะ ไม่ได้มีแค่รถตอนเดียว หรือรถกระบะแคปนะคะ ที่ให้ดูไปรวมไปถึงรถตู้ก็มีถ้าใครอยากได้นะคะ รถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ หน้าสั้นหน้ายาวเวนจูรี่นะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้แต่ง VIP ทั้งคัน เบาะผ้าเบาะหนังมีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองเราก็มีนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย รวมไปถึงรถเก๋งนะคะ มีตั้งแต่เครื่องยนต์ 1.2 จนถึงเครื่องยนต์ 1.8 เลยนะคะ รถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวมีให้เลือกหมดเลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ ถ้าอยากมีรถเกรด A รถดีๆ ไปขับนะคะ รีบติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะลูกค้านะสำหรับช่องทางนี้นะ สวัสดีค่ะ